บอกเลยนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยคุณครูที่สอนเกี่ยวกับภาษา และสอนเกี่ยวกับการฟังไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ถามว่าทำไมไม่ควรพลาดครับ เดี๋ยวดูนี่ครับ
Leg. Eye.
การฟังที่มีพลังที่สุด คือการฟังด้วยหัวใจ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับคำคมก็มานะครับสำหรับ episode นี้นะครับผม ในตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ ยี่สิบ แล้วนะครับสำหรับ Live Worksheet ซึ่งในวันนี้เนี่ยจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับใบงานอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือว่า Worksheet อีกแบบหนึ่งที่จะอาศัยนะครับ หรือว่าประยุกต์ใช้การฟังเนี่ยนะครับ แล้วก็เมื่อฟังเสร็จแล้วก็อาจจะให้คลิกตอบคำถาม หรือพิมพ์ตอบคำถาม เชื่อว่าคุณครูที่สอนเกี่ยวกับภาษา หรือสอนเกี่ยวกับการฟังเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนท่านอื่นๆก็อาจจะนำแนวทางวิธีการในการไปปรับใช้ในวิชาของตนเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกัน ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย ก่อนที่จะไปเริ่มต้นสร้าง Worksheet นะครับ อยากจะชวนดูการเตรียม Worksheet หรือว่าใบงานก่อนนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเกิดอยากทำใบงานเกี่ยวกับการฟังเนี่ย ก็ควรจะมีไอคอนนะครับ หรือว่าสัญรูปนะครับ จะเรียกง่ายๆว่ารูปภาพก็ได้นะครับ เป็นรูปลำโพงไว้แบบนี้ ซึ่งก็ไป search ใน Google นะครับ อาจจะใช้คำว่า speaker icon แล้วก็เว้นวรรค พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็นำมาใส่เรียงในลักษณะแบบนี้ ซึ่งในใบงานนี้เนี่ยผมได้แบ่งเป็นสองตอนนะครับ ตอนที่หนึ่งก็คือคลิกฟังเสียงแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ตอนที่สองคือคลิกฟังเสียงแล้วก็พิมพ์คำตอบที่ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนในการเตรียม เดี๋ยวเรานำใบงานนี้ไปสร้างในเว็บไซต์ LiveWorksheet กันครับโอเคนะครับ เราก็จะมาที่เว็บไซต์ liveworksheet ดอท คอม นะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่เมนู Make Interactive Worksheet กด Get Started นะครับ แล้วก็ทำการชูดไฟล์ เลือกใบงานที่เราได้เตรียมไว้เข้ามานะครับ แล้วกดอัปโหลด เมื่อเรากดอัปโหลดแล้วนะครับ ใบงานก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้ จะเริ่มต้นกรอบในส่วนของ Nickname ก่อนนะครับ ทีนี้ก็วาดนะครับ กล่องข้อความไปที่รูปลำโพงครับ หลังจากที่เราวาดแล้วนะครับ เราก็จะต้องกำหนดโค้ดหรือว่ารูปแบบนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ย ผมจะกำหนดนะครับว่าเมื่อคลิกรูปลำโพงที่หนึ่งนะครับ ลำโพงรูปที่หนึ่งเนี่ยให้เล่นเสียง ear นะครับ ให้เล่นเสียง ear เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะคือหูนี่นะครับ เราจะทำยังไงครับ เราจะต้องไปดูรูปแบบก่อนครับว่าใบงานแบบที่หกเนี่ย หรือ worksheet แบบคลิกฟังนะครับ Listen เนี่ย มีคำแนะนำว่าใช้ได้เฉพาะ Google Chrome แล้วก็ Safari เท่านั้นนะครับ แต่ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยไปทดลองกับ Microsoft อ่า Microsoft Edge หรือว่า Mozilla Firefox ดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อว่าได้เฉพาะ Google Chrome หรือว่า Safari เท่านั้นนะครับ แต่มีคุณครูท่านหนึ่งเคยส่งปัญหาที่พบเข้ามาว่า เวลาไปเปิดบนสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ พบเจอปัญหา แต่ว่ามีวิธีการแก้ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็เชิญชวนดูคลิปหน้าด้วยนะครับ ผมคลิปต่อไปนะครับ แต่ว่า เราจะมาลองแบบนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของ Listen ก่อน หลังจากนั้นนะครับ รูปแบบก็คือ Listen นะครับ L I S T E N แล้วก็เครื่องหมายโคลอนนะครับ จุดจุดจุดตรงนี้คือคำที่เราจะพิมพ์ลงไปนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ listen เครื่องหมายโคลอน แล้วก็ dog นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างจริงๆกันนะครับ อันนี้ผมจะคัดลอกปุ๊บนะครับ แล้วกลับมาที่ Live Worksheet นำมาวางแบบนี้นะครับ L I S T E N แล้วก็เครื่องหมายโคลอน หลังจากนั้นนะครับ ผมต้องการที่จะคลิกรูปลำโพงแล้วให้ เล่นเสียง ear นะครับ ผมก็จะพิมพ์ E A R นะครับ แล้วก็กดพื้นที่ว่างข้างนอกหนึ่งครั้งนะครับ อาอาจจะทำการวาดไปตรงนี้ก็ได้นะครับปึ๊บ ระบบก็จะเด้งกรอบขึ้นมานะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าจะเด้งกรอบขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ หรือว่าใครจะพิมพ์เสร็จแล้วจะกดปุ่ม enter ก็ได้นะครับ แล้วเขาบอกว่า ให้เราเนี่ยเลือกภาษาที่ต้องการนะครับ ในที่นี้ก็จะมีภาษาตรงนี้ ซึ่งผมอ่านดูแล้วเนี่ยไม่มีภาษาไทยนะครับ ไม่มีภาษาไทยแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีหลายภาษาเลย แต่ว่าในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น ยู เค English นะครับ ยู เค English อ่าในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการกำหนดให้เป็น ภาษาตั้งต้นของทุกๆอันเนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่มที่เขียนว่า set as default for this worksheet นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเราทำในข้ออื่นๆนะครับ หรือว่ารูปลำโพงอื่นๆเนี่ย ก็จะปรับในทุกๆอันเนี่ยเป็นภาษาที่เราเซตเป็นค่าตั้งต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเซตนะครับ ยู เค English เนี่ยเป็นค่าตั้งต้น อันต่อๆไปเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเลือกภาษาแล้วนะครับ เราก็จะไม่ต้องเลือกภาษาแล้ว ลองกด save เลยนะครับปึ๊บ อ่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็จะขึ้นเป็นโค้ดว่า listen นะครับ วงเล็บ en ขีด gb colon แล้วก็ ear นะครับ ทีนี้ถามว่านะครับเราต้องการที่จะให้ เมื่อคลิกที่รูปหูเนี่ยนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เราก็จะต้องใส่ select นะครับ เครื่องหมายโคลอนแล้วก็ yes นะครับ ในลักษณะเดียวกันครับ อันนี้นะครับ เราก็จะ select แล้วก็ no นะครับ ส่วนขาตรงนี้ก็จะเป็น select แล้วก็ no เช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูจะไปออกแบบนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้มาลองอีกสักอันหนึ่งนะครับ ในข้อต่อไปเนี่ยผมต้องการให้คลิกที่รูปลำโพงแล้วนะครับ จะให้เล่นเสียง I นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตนะครับ พิมพ์ตรงนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องก่อน ขออนุญาตคัดลอกมาเลยนะครับ โอเค ส่วนอันนี้เป็น select no นะครับ อันนี้ก็เป็น select no หลังจากนั้นตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะพิมพ์ใหม่เนี่ย เราก็กดคัดลอกเลยนะครับ อ่า กด Ctrl C Ctrl V แล้วก็ลากมานะครับ เปลี่ยนเฉพาะคำเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น E Y E นะครับ E Y E
A few moments later.
โอเคครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะมาตรวจความถูกต้องนิดนึงนะครับผม เมื่อตรวจความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกดไปที่รูปแว่นขยายเพื่อ preview นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบกันดูนะครับ โอเค ผมก็จะเริ่มต้นจากการพิมพ์ชื่อก่อน หลังจากนั้นก็ลองเล่นเสียงดูนะครับ
Ear.
อ่า โอเคนะครับ
Eye.
โอเค
Mouth.
โอเค และสุดท้าย
Nose.
โอเคครับ ลองกดส่งคำตอบดูนะครับ อ่า ปรากฏว่าถูกต้อง สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ นี่ก็คือแบบที่หนึ่งหรือว่าตอนที่หนึ่ง จงคลิกฟังและเลือกคำตอบที่ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปดูไอเดียที่สองกันต่อนะครับ จงคลิกฟังและพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องครับ ในตอนที่สองนะครับก็จะลักษณะคล้ายๆกันเพียงแค่เปลี่ยนกลไกเท่านั้นนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นจากการกรอบลงไปก่อนนะครับผม อ่าขออนุญาตกรอบลงไปแบบนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า listen นะครับ L I S T E N นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายโคลอน หลังจากนั้นถ้าเกิดผมอยากให้อ่านออกเสียงนะครับ เป็นขาผมก็จะใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ทีนี้นะครับเมื่อเรามีต้นแบบแล้วก็ขออนุญาตคัดลอกนะครับ อ่า อันนี้ขออนุญาตเลือกนะครับ จะลองเปลี่ยนเป็นอ่า ยู เอส English ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ อ่า กด save ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ลองคัดลอกมาอันอื่นด้วยนะครับ โอเค ลากมาตรงนี้ ทีนี้เราก็จะต้องใส่เฉลยตรงนี้ด้วยนะครับผม ถ้าข้อนี้เราอยากให้เป็นเล็ก เราก็จะใส่เฉลยเป็นเล็กนะครับ ข้อนี้เป็น hair นะครับ โอเค อุ้ย พิมพ์ผิดนะครับ ต้องใส่เฉลยด้วยระบบถึงจะตรวจคำตอบที่ถูกต้องให้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่เฉลยก็ระบบจะตรวจให้ไม่ได้ อ่า สุดท้าย โอเคครับ หลังจากเรียบร้อยแบบนี้แล้วลองกด preview ดูนะครับผม อ่า ใส่ชื่อก่อนนะครับ อันนี้ก็จะขออนุญาตคลิกเลย
Ear.
นะครับ
Eye.
eye
Mouth.
mouth
Nose.
nose นะครับ อันนี้เป็น ยู เค นะครับ ลองดู ยู เอส นะครับ
Leg.
นี่นะครับ อ่า ก็พิมพ์ตรงนี้ อันนี้
Hair.
อ่า โอเค อันนี้
Finger.
finger นะครับ และสุดท้าย
Fist.
อ่า โอเคนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วก็กด finish ปรากฏว่าถูกต้องหมดเลยนะครับ นี่แหละครับ คือใบงานแบบ listen หรือแบบฟังนั่นเองครับผม โอเคครับ ในคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระและได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้ ยังไงอันนี้ก็เป็นเพียงหลักการวิธีการเท่านั้นนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้ทุกรายวิชา โดยเฉพาะวิชาที่สอนเกี่ยวกับภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยู เค นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ยู เอส หรือภาษาอื่นๆที่ผมมองแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาจีนหรือภาษาเกาหลี ทุกท่านก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ไปทดลองทำดูนะครับ หรือใครอยากจะทดลองนะครับ สนุกสนุกพิมพ์ภาษาไทยลงไปก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไร แต่ก็อยากชวนให้ลองนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบและเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วย และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ง่ายๆ โดยการกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยนะครับ พบกันใหม่ที่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก หวังว่าจะมีความสุขและได้ประโยชน์ที่มาเรียนรู้ร่วมกันในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมาก สวีดัสสวัสดีครับ